สวัสดีครับ พายแมชชีน Channel ครับผม PMC ครับ วันนี้เราก็ มาขึ้น ของนะครับผมเป็นพวก ก้อนน้ำหนักกับ คานข้างนะครับ แล้วก็กระบอกกดนะครับผม วันนี้ก็3คันนะครับผมจนค่ำเลยนะครับผม เนี่ยก็ ทุ่มกว่าแล้วนะครับ สายอาชีพครับผมไม่หวั่นครับแม้วันมามากครับผม ธรรมดาครับผม กับการทำงานแบบนี้นะครับ ของมันใหญ่นะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็ไปที่หน้างานนะครับผมที่ผมประจำอยู่นะครับ ไปเอกมัยนะครับผม นี่ก็คันสุดท้ายแล้วครับผม คันสุดท้ายแล้วก็ชิ้นสุดท้ายแล้วครับผมเป็นคานใหญ่ด้านข้างนะครับ คานรับน้ำหนัก นี่นะครับผม วันนี้ก็มา3คันนะครับพรุ่งนี้ก็ตามไปลงแต่เช้านะครับผมปกติครับ นี่ก็อาจจะวิ่งไปเลยนะครับผมเข้าคืนนี้นะครับผม เข้าดึกหน่อยนะครับเพราะว่า ในเมืองรถเยอะนะครับผมก็ หลัง3 ทุ่มนะครับรถจะเบาบางลงหน่อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สายอาชีพครับ ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ